สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ NuiSoulStar กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม เป็นคลิปที่ 2 ในความตั้งใจที่จะ พูดคุยแล้วก็ในเรื่องของการมี self love ในการที่จะ รักตัวเอง พัฒนาตัวเอง เลือกสิ่งที่ดีที่ใช่ให้กับตัวเอง วันนี้มาวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับ แรงบันดาลใจมาจากหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเขาชื่อว่า The Last Lecture ค่ะ หน้าปกเป็นแบบนี้ประมาณแบบนี้เห็นประมาณอย่างนี้แล้วกันนะ จากหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วแบบ ชอบมาก ชอบตั้งแต่ในหน้าคำนำของ ผู้แปลเนาะ คนแปลก็คือคุณหนูดีวนิสาเรสค่ะ หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเป็นเลคเชอร์ครั้งสุดท้ายที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนนับล้านทั่วโลก เล่มที่เราซื้อมันเป็นฉบับตีพิมพ์ครั้งที่ 37 แล้วคุณ เรายังอ่านไม่จบเนาะ อ่านถึงประมาณตอนที่ 16 คุณลองไปหาข้อมูลอ่านดู แต่ในสิ่งที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่า มันเป็นชีวิตของศาสตราจารย์คนหนึ่งทางด้านคอมพิวเตอร์มั้ง เขาไปตรวจเจอว่าเขาเป็นมะเร็งไม่ใช่มะเร็ง เป็นมะเร็งในตับอ่อน แล้วชีวิตก็เปลี่ยนมาก เพราะ มะเร็งอ่ะ คุณก็รู้ใช่ป่ะ ตั้งแต่หน้าคำนำสำหรับคนผู้แปลเลยเนาะ เรารู้สึกว่ามันคือใช่อ่ะ เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ใครๆก็อ่านได้ เพราะเกิดเป็นมนุษย์ก็มีอยู่2เรื่องหลักๆที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือความตายและการใช้ชีวิต ฉะนั้น สำหรับเรื่องความตายมันจะมีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ แต่ไม่พูดถึงก็แล้วกัน แต่ให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ แต่โมโฟกัสในเรื่องของการใช้ชีวิตดีกว่าค่ะ ในเรื่องของการมี self love เนาะ ว่าเวลาพูดถึง self love แล้วเนี่ยคุณนึกถึงอะไรบ้างในแง่มุมของการรักตัวเองอย่างที่บอกว่าคลิปของช่อง NuiSoulStar อันนี้มันยังไม่ตกผลึกมันยังไม่ลงตัว แต่มันคือสิ่งที่เราผสมผสานประสบการณ์ของตัวเราเอง เชื่อมโยงกับไพ่ที่เราเลือกมา วันนี้ก็ยังคงใช้ เป็นเริ่มต้นด้วยไพ่โมเมนต์ที่เป็นไพ่ Oracle เราเปิดไพ่แล้วไพ่สื่อสารหรือกำลังจะบอกอะไรกับเรา เราจะใช้ประสบการณ์ของตัวเราเองว่าจากในหน้าไพ่ที่เราเห็น เรารู้สึกว่ายังไง แล้วถ้าเกิดคุณผ่านมาเจอคลิปเราก็ลองดูว่า ถ้าในหน้าไพ่ที่คุณเห็นมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ มันอาจจะสอดคล้องสัมพันธ์กับเรื่องราวในชีวิตคุณก็ ฝากกดติดตามช่อง NuiSoulStar ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า Self love ในวันนี้ไพ่ที่ออกมาเขาจะชวนให้เราพูดคุยกันในแง่มุมของการรักตัวเอง ในประเด็นไหนบ้างอู้ มาสองแผ่นไม่ใช่มาสองแผ่น มาสองใบอู้ตายเธอจะมาเยอะไปไหมเนี่ย ดูเหมือนโลภมากนะคะ แต่เขามาสามใบอ่ะ มีนกฮูก wisdom ใบหนึ่งเป็นน้องแมวอ่ะมาค่ะมาค่ะ เขามาพร้อมกันทั้งหมดอู้อีกอันนึงเป็นหนูอ่ะมากันให้หมดจ้ามาจ้ามาจ้า welcome จ้า มันจะหมดหน้าจอไหมเนี่ยฉันก็อ่ะ แบบนี้แล้วกัน คุณจะเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะ สามใบ พูดถึงในแง่มุมของการรักตัวเอง ให้เราเลือกใช่ไหม ถ้าพูดถึงการมี self love การรักตัวเองจากในสามใบนี้เหรอ เราจะเลือกใบไหนดี ในแง่มุมของการรักตัวเองในสามใบนี้ อ่ะเราเอาใบนี้แล้วกัน ตัดสินใจช้าตัดสินใจนาน เราเลือกใบนี้ค่ะ เราเลือกการ์ดที่เป็นรูปหนูเนี่ย เราเลือกหน้าไพ่ใบนี้เนาะส่วนว่าถ้าเกิดคุณเห็นอีกสองใบแล้วคุณชอบคุณลองดูก็ได้ว่า มันเชื่อมโยงถึงการมี self love การรักตัวเองของคุณในแง่ไหนได้บ้างแต่สำหรับเราอะ เราเลือกรูปการ์ดที่เป็นหนู แล้วเป็นโทนออกสีเขียวๆแล้วหนูก็ถือ เทียนไข ส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเกิดปีชวดค่ะเราเกิดปีหนูเพราะฉะนั้นเราก็เป็นที่มาว่าเราเลือกรูปนี้เนาะ ถามว่าในแง่มุมของการรักตัวเองเวลาเราเห็นในรูปนี้ แล้วมันเชื่อมโยงกับประสบการณ์เรื่องราวชีวิตของเรายังไง เรารู้สึกว่าถ้าหนูโดย character มันเป็นสัตว์ที่ เคลื่อนไหวเร็วทำอะไรเร็ว จุกจิกจุกจิกจิกจุดไปนู่นไปนี่โดยตลอด จะมองว่ามันน่ารักก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะคิดว่าหนูนี่มันคือหนูชนิดไหนเนาะถ้าเป็นหนูแฮมสเตอร์ก็ดูน่ารักน่าทนุถนอมตะมุตะมิแต่ถ้าเป็นหนูท่อหนูแบบสกปรกก็มีแค่นั้นแล้วแต่โดย character ของมันเรารู้สึกว่ามันเป็นสัตว์ที่ไม่อยู่นิ่งเคลื่อนไหวเร็ว มันอยู่เป็นตัวเดียวๆก็ได้ใช่ไหมหรือว่ามันอยู่เป็นฝูงเป็นกลุ่มก็ไม่รู้เนาะ แต่มัน มีความเร็วอะ เป็นสิ่งที่เรานึกถึง เพราะฉะนั้นถ้าในมุมหนึ่งในการ์ดใบนี้เวลาพูดเห็นในนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ เราคิดเราตัดสินใจอะไรรวดเร็ว แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งไม่ชอบอยู่เฉยๆอ่ะ เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วสื่อสารเร็วไม่ชอบอยู่นิ่งๆไม่ชอบอยู่เฉยๆ แล้วถามว่าในรูปเนี้ยมันทำให้เรานึกถึงอะไรอีกในแง่มุมของการที่มี self-love ในการรักตัวเอง สิ่งที่เราเชื่อมโยงกับในรูปหน้าไพ่อันนี้ก็คือว่า หนูตัวเนี้ยมันถือตะเกียงอยู่ ตะเกียงไม่ใช่ตะเกียงโทษที มองเทียนไขเป็นตะเกียงได้ไง ถือเทียนไขอยู่มันเป็นสัญลักษณ์ ของแสงสว่างอะเหมือนถ้าเราอยู่ในที่มืดบ้านไฟดับ เมื่อก่อนถ้ามันยังไม่มีเทคโนโลยีไม่มีอะไรเทียนไขมันเป็นสิ่งที่ต้องอยู่คู่กับทุกบ้านอยู่แล้วแต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนอะ ไม่ต้องมีเทียนไขก็ได้คุณมีมือถือก็ได้แต่คุณต้องชาร์จมือถือให้เต็ม คุณสามารถใช้ไฟใช้แสงสว่าง จากที่ไหนก็ได้ถ้าดูจากในรูปหน้าไพ่อันเนี้ย เรารู้สึกว่าในแง่มุมของการรักตัวเองของเราเนี่ย เรา ไม่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในสิ่งที่มันไม่ดี เรารู้วิธีการว่าจะนำพาชีวิตของตัวเองเนี่ย ให้มันไบรท์ให้มันสว่างไม่ตกอยู่ในมุมมืดเนี่ยยังไง ความตั้งใจของในคลิปเนี่ยที่ทำไม่ได้มาพูดเพื่ออวยตัวเองไม่ได้บอกว่าเราเองประสบความสำเร็จแต่เรากำลังใช้ประสบการณ์ใช้เรื่องราวในชีวิตของเรา มาเป็นส่วนหนึ่งในการแลกเปลี่ยนกับ ใครหลายๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปเรา เพราะอย่างที่บอกว่าเราใช้ชีวิตมาโอ้โหอีก8ปีเราจะเกษียณน่ะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่เราเจอสิ่งที่เราเจอไม่ได้บอกว่าใคร อายุมากกว่าอาบน้ำร้อนมามากกว่าและชีวิตมันต้องดีมันต้องประสบความสำเร็จมีคุณค่ามากกว่ากันไม่ใช่แต่ถ้ามองย้อนกลับไปเราเป็นคนที่ ถามว่าใช้ชีวิตแบบเสี่ยงไหมเราเป็นคนที่กล้าเสี่ยงกล้าบุกกล้าลุยแต่เราจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ ในสิ่งแวดล้อมอยู่ในบริบท ที่มันไม่ดี อะไรที่มันไม่ดีเราไม่ยุ่งเราไม่แตะต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจากหน้าไพ่อันเนี้ย ความรักตัวเองในแง่มุมที่เรานึกถึงก็คือเรารู้ว่า เรานำพาตัวเองไปสู่ในที่ที่มันเป็นแสงสว่างเสมอ เราไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในความมืด ถ้าเราเจอปัญหาเราเจอความทุกข์เราจะรู้ว่าเราจะแก้ปัญหาอันนั้นเนี่ยเรื่องนั้นได้ยังไงในบางจังหวะในบางช่วงอาจจะมี โมเมนต์ที่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆแต่เมื่อ ทำใจได้หรือว่าพอตั้งหลักได้ เราจะรู้ว่า เราจะต้องแก้ไขปัญหาหรือต้องเดินไปหาใคร ต้องให้ใครมาเป็นที่พึ่งในการที่เราจะ นำพาตัวเราเองเนี่ยออกไปจากเรื่องราวที่มันไม่ดี เราจะหาแสงสว่างให้กับตัวเองได้อะ แล้วพอชีวิตมันเจอแสงสว่าง มันก็จะทำให้เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น ในรูปนี้จะเห็นว่าบริ กรอบข้างนอกมันจะเป็นต้นไม้ สีเขียวๆสำหรับเราเนี่ย สีเขียวสีของธรรมชาติมันคือสีที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่มันดีอ่ะ สีเขียว มันสบายตา มันสบายใจ เพราะนั้นเนี่ยในเทียนไขในรูปนี้เรารู้สึกว่ามันคือสติปัญญา มันคือความคิดที่เรารู้ว่า เราจะต้องทำยังไงเพื่อให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมันอยู่ในที่ที่เหมาะที่ควร แล้วก็สามารถเอาชนะปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆได้ พอย้อนกลับมาถึงหนังสือเล่มนี้ ที่อ่านเนาะ มันมีหลายตอนที่หลายข้อความที่น่าสนใจ มีข้อความหนึ่งที่ คนที่เป็นศาสตราจารย์คนเนี้ยเขาบอกไว้ก็คือเขาบอกว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนไพ่ที่เราจั่วมาได้เหมือนคุณเปิดไพ่อะคุณไม่สามารถเปลี่ยนไพ่ที่คุณเลือกหรือคุณจั่วมาได้ แต่เราจะเล่นไพ่ในมืออย่างไรต่างหาก มันขึ้นอยู่กับว่าบางอย่างอย่างเนี้ย เราหยิบไพ่มาเราเลือกการ์ดมาเนี่ยตั้งใจว่าจะเลือกแค่3ใบ ไม่ใช่ ตั้งใจจะเลือกแค่ใบเดียว แต่ในจังหวะที่สับการ์ด Oracle อันเนี้ย แล้วมันร่วงลงมาพร้อมกัน3ใบ เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไหนๆก็ลงมาพร้อมกัน3ใบแล้ว สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็ต้องเลือกไงว่าใน3หน้าไพ่อันเนี้ย เราอยากจะอธิบายหรือสื่อสารในแง่มุมของการมี self love การรักตัวเองของเราที่ เกี่ยวข้องกับไพ่ใบไหน เราเลือกรูปหนู ส่วนว่าถ้าคุณผ่านมาเห็นแล้วคุณรู้สึกว่าแง่มุมของการมี self love การรักตัวเอง คุณเข้าใจคำว่าการรักตัวเองในแง่มุมไหน การรักตัวเองได้ตั้งแต่คุณดูแลสุขภาพของคุณยังไง คุณออกกำลังกายไหม อาหารที่คุณกิน บ้านที่คุณอยู่สะอาดไหม ที่พัก คุณอยู่ในอากาศที่มันบริสุทธิ์ไหม ต่างๆ self love มันอธิบายได้ตั้งหลายอย่าง เราก็เลยเลือกมาแล้วว่าเราเอาเลือกรูปหนูเนี่ย ความรักตัวเองของเราที่เรานึกถึงก็คือว่าเราอย่างที่บอกไง เราไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในสิ่งที่มันไม่ดี เราเป็นคนที่ แก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ เรา happy กับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ในการใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ส่วนใหญ่เราใช้ชีวิตคนเดียว อยู่บ้านก็อยู่คนเดียว แม่อยู่บ้านกับน้องชายที่กรุงเทพ ส่วนใหญ่เราใช้ชีวิตคนเดียว กินข้าวคนเดียว ขับรถไปทำงานคนเดียว นู่นนี่ถามว่าเคยมีแฟนไหม มีค่ะ แต่ในบางครั้งการมีแฟน การมีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ ถ้ามันไม่ใช่ที่มันไม่ดีต่อใจ เมื่อถึงเวลามันก็จะตัดคนเหล่านั้นไปได้เอง เพื่อรู้แล้วว่าถ้าเข้ามาในชีวิตฉัน แล้วมันคนที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ แล้วไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น หรือทำให้ชีวิตเราแย่ลง มันไม่ดีต่อใจ เราเลือกที่จะอยู่คนเดียวค่ะ คือคุณคงเคยได้ยินเนาะ การที่คุณจะมีคู่หรือมีแฟน มันต้องดีกว่าการที่คุณอยู่คนเดียว หรือไม่ก็เราใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมานาน เราแฮปปี้กับการอยู่คนเดียว ใช้เงินคนเดียว เดินทางคนเดียว ไปไหนก็ไม่ต้องรอใครให้เสียเวลา เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือความสุขอย่างหนึ่งของเรา เราเลือกสิ่งที่มันสว่าง สิ่งที่มันไบรท์ สิ่งที่มันดีต่อใจ เราเลือกสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตเรา แล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามืดมน เพราะฉะนั้น เราเลือกหน้าไพ่ใบนี้ที่กำลังจะสื่อถึงการมี self love ของเรา เดี๋ยวมาดูต่อเนาะว่าจากในหน้าไพ่อันเนี้ยเราเลือกรูปน้องเยหนูถือเทียนไข จากสิ่งที่เราเลือกไพ่อันนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าไพ่ทาโร่เขาอยากจะให้เราเล่าหรืออธิบายอะไรที่มันเชื่อมโยงมันเกี่ยวข้องกับการ์ดใบที่เราเลือก จากการที่เรามี self love เราเลือกสิ่งที่มันดีต่อใจ เราสามารถแก้ปัญหาในชีวิตตัวเองได้ เราไม่พาตัวเองไปอยู่ในมุมมืดหรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดี เราเป็นคนที่คิดตัดสินใจเร็ว โดย character แบบที่เป็นหนูเงี้ย จากในความเป็นเราที่มี self love แบบนี้เนี่ย ไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรกับเราที่มันเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ของเราเพื่อให้ใครก็ตามที่ผ่านมาเจอคลิป อ้าว ที่เอานี่คือ ตั้งใจจะเปิดใบเดียว แต่เขาก็มา3ใบร่วงลงมาพร้อมกันอีกแล้วอะ อ่ะ เธอมากันเยอะขนาดนี้ฉันก็เปลี่ยนขยับขยับแล้วกันนะคะ มา3ใบ อ่ะ อันนี้คือ5เหรียญค่ะ อันนี้คือ3เหรียญเรียงตามลำดับแล้วกันนะ5เหรียญ3เหรียญ10ถ้วยค่ะเนี่ย ถามว่าถ้าเมื่อในตอนต้นเมื่อกี้เราเลือกมันมา3ใบถูกปะ อุ๊ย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 เธอคุณอย่าเพิ่งเบื่อกับดิฉันนะจ๊ะฉันก็อยาก พูดอยากสื่อสารอยากมีคลิปอยากอธิบายบางอย่างมันก็ยังไม่ลงตัวอันนี้คืออย่างหนึ่งที่กำลังจะบอกทุกคนว่า อยากทำอะไรทำค่ะอยากทำอะไรทำค่ะไม่ต้องรอความพร้อมค่ะอยากทำอะไรทำ จากน้องหนูอันนั้นถามว่าพอมันเป็นไพ่ทาโร่แล้วเขาก็ออกมา3เราเลือกอะไรที่จะบ่งบอกว่าการมี self love ของเราสัมพันธ์กับไพ่ทาโร่ใบไหน เราเลือกใบนี้ เราเลือกใบนี้ค่ะ จากน้องหนูใบนั้น แล้วพอสิ่งที่เราเลือกที่เราอธิบายไปไพ่ทาโร่ เราจะบอกทุกคนว่าเราเลือก10ถ้วยค่ะ เพราะว่าอะไร พอในเมื่อเรา แก้ปัญหาตัวเองได้ เรารู้ว่าเรารักตัวเองเราแคร์ตัวเราเองมากกว่าแคร์คนอื่นในที่นี้เราเป็นแบบนี้จริงๆตั้งแต่เล็กจนโตจนแก่ถึงตอนนี้ อะไรก็ตามที่เราจะเลือกที่ตัดสินใจ ถ้าใจเราลึกๆเรารู้สึกว่าเราไม่อยากได้เราจะไม่เลือกสิ่งนั้น เราได้โครงการเราได้ทุนอะไรไว้ในมือแล้วตั้งแต่เรียนมัธยม มีโครงการเรียนต่อนู่นนี่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราไม่เอาเลยเราสละสิทธิ์ตั้งแต่ต้น ถามว่าในสิ่งเหล่านั้นมันยังไงอย่างที่บอกไง ในการที่เราชัดเจนกับตัวเองแบบนี้ในบางครั้งสิ่งที่เราตัดสินใจมันไม่ได้ส่งผลดีกับเรา ตลอดมันไม่ได้ทำให้เราแฮปปี้มันไม่ทำให้เราสมหวัง เราเอ็นไม่ติด เราต้องไปเรียนกวดวิชาเรากลับมาเอนทรานซ์ใหม่เป็นเด็กซิ่ว แต่ทุกครั้งที่เหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราตัดสินใจ เราไม่เคยเสียใจเลย คำว่าไม่เสียใจในที่นี้คือไม่ใช่ เอ็นไม่ติดก็มีฟูมไฟเนาะแต่ไม่ได้เสียใจในแง่ที่ว่ารู้งี้ ฉันเลือกที่นี่ไว้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยเอ็นใหม่ ค่อยสอบเข้ามาใหม่ไม่ใช่ เรากล้าพูดว่าชีวิตเราส่วนใหญ่ในการที่เราเลือกสิ่งที่มันเป็นแสงสว่างสิ่งที่มันใช่สำหรับตัวเราเองอะเราจะไม่เคยพูดคำว่ารู้งี้ เพราะอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำเราไม่ชอบเราไม่อยากจะต้องมาลังเลตัดสินใจทีหลังเราจะไม่เลือกสิ่งนั้นตั้งแต่ต้น ไม่ว่าผลของการเลือกของเราจะเป็นยังไง เรายอมรับได้ แล้วก็ไม่แปลกที่เราเลือกไพ่ทาโร่เป็น10ถ้วย เพราะเรารู้ว่าการตัดสินใจแบบที่มี self love ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง มันคือสิ่งที่ดีต่อใจเราที่สุด ทุกครั้งที่เลือกที่ตัดสินใจ มันใช่ที่สุด มันทำให้สบายใจ แม้ว่าในบางครั้งมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้อย่างเช่น มีการสมัครงานที่นี่ไปสิดีนะ ใกล้บ้าน บางครั้งมีหลายๆคนที่เขาหยิบยื่นโอกาสมาให้ แต่ถ้าเรารู้ว่าโอกาสนั้นเราไม่อยากได้ มันไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรา มันไม่ใช่สำหรับเรา เราจะปฏิเสธตั้งแต่ต้นโดยไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปสมัคร ต้องไปทดลองด้วยความเกรงใจ ไม่ แต่ถ้าสิ่งไหนที่เรารู้ว่าเราอยากทำแล้วมีคนให้โอกาสเรา เราก็จะตัดสินใจแบบไม่ลังเลเหมือนกันว่าตกลงทำค่ะ เลือกค่ะ อยากลองค่ะ และไม่ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงในสิ่งที่เราเลือกแล้วอะ มันทำให้ใจเราเต็ม มันทำให้ใจเราฟู อันนี้คืออย่างหนึ่งที่ กล้าพูดกล้าบอกทุกคนว่าอันนี้คือการมี self love กับตัวเอง คุณชัดเจนกับตัวเองว่าสิ่งที่คุณเลือก คุณเลือกมันเพราะอะไร คุณไม่เลือกเพราะอะไร คุณ say yes กับคนนั้น คุณปฏิเสธโอกาส คุณปฏิเสธคนนู้นคนนี้เพราะอะไร กว่าที่จะมาถึงวันนี้ ในบางเรื่องในบางจังหวะ ก็มีเกรงใจคนอื่น แต่พอมาถึงวันหนึ่งที่คุณเรียนรู้ คุณพัฒนาตัวเอง คุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริง เสียงของคนอื่น คำพูดของคนอื่น หรือแม้กระทั่งคำแนะนำของคนอื่นน่ะ เขาจะเป็นพ่อแม่ เป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อนไงก็แล้วแต่ คำแนะนำของคนอื่น บางครั้งเขาหวังดี แต่คนอื่นเขาไม่ใช่เราอะ แต่ละคนมีชีวิตของตัวคุณเอง คุณฟังคำแนะนำ คุณฟังข้อความอะไรจากคนอื่นมาก็ได้ คำแนะนำ คำ ติติง ติฉิน นินทา อะไรก็แล้วแต่ อะไรก็ตามที่มันมากระทบคุณน่ะ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเลือกอะ เลือกจากอะไรอะ เลือกจากความรู้สึกของตัวเอง เราเป็นคนที่ดื้อกับพ่อแม่มาก ถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำ เราไม่ทำ แต่ถ้าเราจะทำ เราจะทำเอง เราจะทำมันออกมาได้ดีด้วย เพราะเราทำอย่างมี passion เพราะเรารู้ว่าเราอยากทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงไม่แปลกที่มันจะมี10ถ้วยออกมาแล้วเราก็เลือก10ถ้วย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองได้ คุณยอมรับในความเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ยอมรับทั้งด้านบวก ด้านดี ด้านไม่ดี ข้อดี ข้อเสีย เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้อง เป็นคนคาดหวังสูง ต้องเป็น perfectionist อะ อะไรก็ตามที่ออกจากมือเราไป ผ่านในชื่อเราไป มันต้องดีที่สุด มีข้อผิดพลาดให้ได้น้อยที่สุด หรือถ้าทำอะไรผิดพลาดไปแล้วจะคิดอยู่นั่นแหละว่า ทำไม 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 เมื่อผ่านมา ถึงระยะเวลาหนึ่งที่กล้าพูดกล้าบอกทุกคนว่าฉันรักตัวเองได้อย่างแท้จริง ไม่ต้องการความ perfect เข้าใจแล้วว่าชีวิตคนเราไม่ perfect ความ perfect คือคาดหวังให้คนอื่นมองเราดี เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น ไม่ต้องไปใช้ชีวิตตามมาตรฐานของสังคม คุณอยากใช้ชีวิตแบบไหน คุณเลือกค่ะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณเลือกมันใช่ที่สุด และดีต่อใจคุณมากที่สุดว่าคุณอยากทำสิ่งนั้น คุณอยากทำงานที่นี่ ให้เสียง ให้สิ่งที่คุณเลือกอ่ะ มันคือแสงสว่างในใจคุณอ่ะ เมื่อวันหนึ่งถ้าคุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณจะเห็นความสุขอยู่รอบตัวได้ง่ายมาก ความสุขของคุณจะหาได้ง่ายมาก และพอมันเป็น10ถ้วยอ่ะ ความสุขจะมีอยู่เยอะมากๆรอบตัวคุณ แล้วคุณไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มความสุข คุณไม่ต้องรอให้ใครมาเป็นแสงสว่างให้กับคุณ คุณสามารถเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ ไม่ว่าพระจันทร์ในรูปที่เป็น10ถ้วยเนี่ย พระจันทร์มันมีความเปลี่ยนแปลง จะเป็นข้างขึ้นข้างแรมอะไรไงก็แล้วแต่ มันเปลี่ยนไป คุณจะรู้เท่าทันความรู้สึกอารมณ์ของตัวเอง ความรู้สึกของตัวคุณเองจะเหมือนพระอาทิตย์ที่อยู่ตรงกลาง เป็นพลังในการขับเคลื่อนให้ชีวิตคุณมีสีสัน เรากล้าพูดว่าทุกวันนี้ชีวิตเรามีความสุขมาก ตั้งแต่เราออกจากเซฟโซน ตั้งแต่เราบอกทุกคนว่าเราสนใจไพ่ทาโร่ ตั้งแต่เราบอกทุกคนว่า เรามีช่องของตัวเอง เราเปิดตัวเราบอกทุกคนอย่างชัดเจนว่าเราสนใจในศาสตร์ของไพ่ทาโร่ ไพ่ออโรเคิล เราสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ เราสนใจโหราศาสตร์ สิ่งที่มันเป็นสายมูอะ เราบอกงี้ดีกว่า เรากล้าบอกทุกคนว่าเราสนใจในเรื่องเหล่านี้ ก่อนหน้านี้เราไม่กล้าบอก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณชัดเจนกับตัวเองแล้ว คุณจะได้จิ๊กซอว์ คุณจะได้ทรายสัญญาณต่างๆมาเอง บางสิ่งบางอย่างที่มันมีอยู่ในตัวคุณแล้ว ถ้าคุณยังไม่เปิดใจ ถ้าคุณยังไม่ยอมรับ คุณก็จะไม่ได้ใช้ในสิ่งที่ตัวคุณมี เมื่อเรารักตัวเองได้อย่างแท้จริง ทรายสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าจะมาจากช่อง YouTube มาจากหนังสือ มาจากเพลง มาจากสื่อต่างๆ มันทำให้เราชัดเจนกับตัวเอง และเรารู้แล้วว่า เราต้องทำสิ่งนี้แหละ เราต้องมาพูดในเรื่องเหล่านี้ เราต้องทำคอนเทนต์ในแง่มุมที่เราอยากทำ เราจะทำมันไปเรื่อยๆ เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือความสุข เพราะฉะนั้นในวันนี้ NuiSoulStar ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนรักตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในแง่มุมไหนในเรื่องอะไร ให้เวลากับตัวเอง กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยเฉพาะในเดือนนี้ค่ะ ในเดือนที่ 6 ไม่ว่าดวงดาวต่างๆ มันจะเปลี่ยนไปยังไง มันมีผลต่อชีวิตคุณแน่ๆ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนในเดือนนี้ คุณแน่ใจว่าคุณจะอยู่กับชีวิตของคุณนะตอนนี้ไปได้แบบยาวๆ 7 ปี 8 ปี เป็น 10 ปีไหม เพราะฉะนั้นค่อยเปลี่ยนตัวเองให้คุณได้มีความสุขที่สุดในแบบที่คุณอยากเป็นค่ะ ส่งท้ายด้วยข้อความอีกส่วนหนึ่งจากหนังสือ The Last Lecture ในตอนที่ 12 มันมีชื่อตอนบอกว่าสวนสนุก ปิดตอน 2 ทุ่ม บางเรื่องบางอย่างในชีวิตของคนเรา เรารู้เวลาปิดเปิด เรารู้ระยะเวลา เรารู้ไทม์ไลน์แน่นอนว่ามันมีจุดเริ่มต้นตรงไหนเมื่อไหร่ และจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ แต่ในบางครั้ง ชีวิตคนเรา คุณรู้เวลาเกิด คุณรู้วันเกิด แต่สิ่งที่คุณไม่รู้คือคุณไม่รู้ว่าคุณจะใช้ชีวิตณตอนนี้ในความเป็นคุณไปได้อีกนานขนาดไหน เพราะฉะนั้นในวันนี้ NuiSoulStar ถึงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการให้คุณชัดเจนกับตัวเอง ให้คุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่ ให้คุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริง เมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริง ชีวิตคุณจะมีแสงสว่าง ชีวิตคุณจะมีความสุขและ ไม่ว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง คุณพร้อมที่จะเข้าใจ คุณพร้อมที่จะเติบโต และคุณก็จะมีความสุขในทุกๆวัน ทุกวันของคุณจะเป็น 10 ถ้วย NuiSoulStar ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน สนุกในเส้นทางของ Self Love Journey ขอให้ทุกวันของคุณในการรักตัวเองมีสีสัน มีความสุข และมีความสดใสค่ะ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ใน EP ต่อไป Self Love Journey ฝากกดติดตามช่อง NuiSoulStar ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ